สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือโรตารี่ตีดินของที่นี่นะครับ อายุงานก็น่าจะเก่ามากแล้วครับ ขนาดรถไถก็ไม่ต่ำกว่า 50 ปี 60 ปีแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ต้องมาทำความสะอาดครับ เพราะว่ามีขี้ดินติดอยู่ครับ ใบตีดินก็ชำรุดมากเลยครับ แต่ว่าเถ้าแก่ต้องสั่งให้ทำความสะอาดครับ ดินเกาะสนิมก็เยอะครับ ใช้งานมาหลายที่นะครับ วันนี้เขาก็เลยสั่งให้ทำความสะอาดครับ ก็หาอะไรแซะๆดินนะครับ ใบมันเก่าแล้วครับโรตารี่ตีดิน เวลาใส่ก็ใส่ยากมากเลยครับ ถ้าไม่เข้าใจใส่ นี่นะครับ จะใช้งานในช่วงหน้าร้อนครับ เวลาเราจะไถปลูกผักปลูกอะไรก็ใช้แบบตัวนี้นะครับ ตีดินครับทำเองใส่เองแล้วครับนี่ครับนี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆเหมือนบ้านเราครับ รถไถแต่ที่นี่เป็นของรถไถจอเดียครับ ยี่ห้อจอเดีย ใบชำรุดมากเลยครับโรตารี่ตีดินของที่นี่ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม